ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP ผมในคลิป Top ห้า วันนี้นะผม จะเป็นการจัด ห้า อันดับนะผม clan ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือว่าปีที่แล้วนั่นเองนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เราจะจัดว่า ห้า อันดับ clan ไหนบ้างนะครับ ที่ติดอันดับของเราในวันนี้นะครับ ไปดูกันเลย
อันดับที่ห้า
อันดับที่ ห้า ของเราในวันนี้นะผมจะเป็น clan จาก United Sanctuary กันเลยนั่นคือ Shadow Paladin นั่นเองนะครับ น้องๆหลายคนอาจเอา พี่ทำไม Shadow Paladin เด้งกลับมาอยู่อันดับที่ ห้า ได้ยังไง clan นี้ผมก็เล่นเข้าใจครับ แต่ว่าเอาจริงๆ Shadow Paladin เป็น clan หนึ่งที่เรียกได้ว่าต้องเก็บของเก่าไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ในการออกในช่วงซีซั่นสี่เนี่ยนะครับทำให้ Shadow Paladin น่ะต้องไปเก็บของตั้งแต่ซีซั่นสามมาพวก พี จี อย่างนู้นอย่างนี้ต่างๆ ที่กง trigger นะครับ ตัวเล่นนะครับ ปีกดำอะไรมากมายนะเบรกลงเบรกไลท์ทำให้ Shadow Paladin มีคนเล่นเยอะจริงนะครับ แต่ว่าเป็นคนผู้เล่นเก่าทั้งนั้นเลยที่ได้เล่น clan นี้ครับ ผู้เล่นใหม่ไม่สามารถหา พี จี ได้นะครับ Buster Dark ร่างแรกอาจจะหาไม่ได้นะครับ เบรกไลท์ก็ไม่มีหรือตัวเริ่มนะครับ Just Bow ก็ไม่มีนะครับทำให้ Shadow Paladin นะครับเป็นอันดับที่ ห้า แต่ต้องยอมรับจริงๆครับ เมื่อไหร่ที่ Shadow Paladin ออกนะครับ clan นี้ขายได้ทุกทีและเป็น clan หนึ่งที่เรียกได้ว่ายอดนิยมตลอดนะครับสำหรับ Shadow Paladin ออกน้อยแต่ได้ใช้งานจริง เลยได้อันดับที่ ห้า ของเราไปในวันนี้
อันดับที่สี่
อันดับที่ สี่ ของเราในวันนี้นะผมจะเป็น clan จาก United Sanctuary อย่างเช่นเคยนะผมนั่น Gold Paladin นั่นเองนะครับ Gold Paladin เป็น clan หนึ่งที่เรียกได้ว่าออกตั้งแต่ซีซั่นสองนะครับและก็ได้รับความนิยมเรื่อยมานะครับเนื่องจากเป็น clan ที่ตัวเอกอย่างเซนโดไอจิใช้นะครับและลามยาวมาถึงในช่วงซีซั่นสี่นะครับคน ตัวละครตัวต่อมาที่ใช้ก็คือไกรอานั่นเองที่เรียกได้ว่าเกือบจะเอา deck ของไอจิมาใช้เลยก็ว่าได้ครับ Gold Paladin ในช่วงล่าสุดที่ออกนะครับในช่วงปีที่แล้วนั่นคือชุด Blue Flame นั่นเองนะครับมันจะลามยาวตั้งแต่ชุดโมนานะครับยันชุด Blue Flame ทำให้มีน้องๆสนใจเล่นชุดนี้ค่อนข้างเยอะนะครับในชุดโมนาเนี่ยเรียกว่า unlock เลยนะครับล็อกมาเลยไม่กลัว unlock ได้นะครับพอถึง Blue Flame พวกโอ้โห โอ ที เค กันไปต่างๆนานานะครับแต่ Gold Paladin ก็ยังมีการหายากอยู่ใน deck นะครับนั่นคือบูโน่กับโซลอนนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าเราต้องทำการเก็บของเก่าในช่วงซีซั่นสามนะครับลามยาวมาถึงช่วงซีซั่นสี่นะครับทำให้ Gold Paladin นั้นในช่วงซีซั่นสี่เรียกว่าเก็บค่อนข้างยากนะครับและในช่วงปีที่แล้วนั้นเป็นการคาบเกี่ยวระหว่างซีซั่นสามซีซั่นสี่พอดีทำให้โอ้โหคนนี้ยิ่งแห่กันมาเล่นนะครับเลยเป็น clan หนึ่งที่ติดอันดับของเราไปวันนี้นะผมเลยได้ที่สี่ของเราไปครับผม
อันดับที่ส
มาถึงอันดับที่ สาม ของเราในวันนี้นะผมจะเป็น clan จากธงสีเทากันบ้างนะครับ Stargate กันเลย นั่นคือ Nova Grappler นะครับหรือ clan รักของแอดมินอาแปะเรานั่นเองนะครับ Nova Grappler นะครับเป็น clan หนึ่งที่เรียกได้ว่าหลังจากภาคหนึ่งเป็นต้นมานี่นานๆออกทีนะครับผมนะออกมาทีก็ได้รับความฮือฮาตลอดนะครับแต่ในช่วงคาบเกี่ยวระหว่างซีซั่นสามกับซีซั่นสี่นะครับ Nova Grappler ก็ยังมีสายต่างๆให้เล่นค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ในปีที่ผ่านมาเนี่ย Nova Grappler นี่โอ้โหมีชัยใน แชมป์งานต่างๆค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็นแชมป์งานใหญ่งานรองงานตามร้านนี่ Nova Grappler เรียกได้ว่าต้องมีอันดับหนึ่งนะครับอยู่ในงานนั้นแน่นอนนะครับและล่าสุด Nova Grappler นะครับยังออกในชุด จี บี ที ศูนย์หนึ่ง อีกนะครับนะอย่าง Victor Plasma นะครับโอ้โหหลายๆตัวในชุดนี้นะเรียกได้ว่าเก่งมากเลยนะครับเอามารวมกับของเก่านะครับตั้งแต่ซีซั่นสามซีซั่นสี่นี่โอ้โห deck นี้กินขาดแน่นอนนะครับทำให้ Nova Grappler เป็นที่นิยมนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับเลยได้เป็นอันดับที่สามของเราไปในวันนี้
อันดับที่สอง
อันดับที่สองของเราในวันนี้นะผมจะยกให้ clan จาก United Sanctuary อีกแล้วนะครับ clan จาก United Sanctuary ติดง่ายจริงๆนั่นคือ Royal Paladin นั่นเองนะครับ Royal Paladin นะครับถึงในช่วงซีซั่นสามช่วงคาบเกี่ยวระหว่างภาคสามกับภาคสี่จะไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่พอขึ้นซีซั่นสี่อย่างเต็มตัวนะครับ Royal Paladin ได้ออกสายใหม่อย่าง Seeker นะครับและเรียกได้ว่าเป็นสายหนึ่งในช่วงซีซั่นสี่ที่เก็บง่ายมากๆนะครับไม่ต้องมีของเก่าเราก็สามารถเอาของใหม่อย่างเดียวมาเล่นได้นะครับและก็เก่งอีกต่างหากนะผมและ Royal Paladin ก็เป็นที่กล่าวขวัญถึงนะครับเรื่อยมานะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Sing Save เองก็ดีนะครับผมหรือตัวอื่นๆที่ตามมาก็ดีนะครับและปิดท้ายซีซั่นสี่อย่างตัว X Save เองก็ดีนะครับจนมาต่อกันที่ซีซั่นห้านะครับอย่างอันไมก็ดีนะครับตอนนี้ก็เซนโบแล้วนะครับแล้วก็ยังมีสาย จีเวลที่ออกมาของผสมกับชุดอันไมและเก่งค่อนข้างมากเลยครับทำให้ Royal Paladin นะครับเป็นที่นิยมมากๆครับเพราะเนื่องจากของมันหาง่ายครับและของออกค่อนข้างบ่อยด้วยนั่นเองเลยติดเป็นอันดับที่สองของเราไปครับผม
อันดับที่หนึ่ง
มาถึงอันดับที่หนึ่งของเราในวันนี้นะผมนะจะเป็น clan ไหนไปไม่ได้เลยนะครับน้องๆถามก่อนของจะออกนานมากๆนะครับแล้วก็ออกเมื่อไหร่ปุ๊บน้องๆนี่อยากเห็นของกันใจจะขาดนะครับเพราะว่ามันเป็น clan หนึ่งที่เรียกได้ว่ามาช้าแต่มีความเก่งที่เรียกว่าค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนั่นคือ Ring Joker นั่นเองครับ Ring Joker นะครับเป็น clan หนึ่งที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับในบรรดาน้องๆนะพี่วัดจากน้องๆที่เข้ามาดูเลยนะครับตั้งแต่ขึ้นซีซั่นสี่ปุ๊บนะครับน้องๆจะถามถึงตัวนี้ตลอดเลยอย่าง Buster Joker นะครับผมนะและในซีซั่นสามที่ออกมาก่อนซีซั่นสี่นะครับก็ยังมีหลายๆตัวที่ได้รับความนิยมข้ามยุคมานะครับในช่วงต้นปีห้าเก้าที่ผ่านมาก็ยังเป็น Omega Gladios นะครับหรือว่าจะเป็น Chaos Breaker ก็ยังมีคนเล่นอยู่พอลามมาถึงซีซั่นสี่ปุ๊บนะครับไม่ว่าจะ Dark Zodiac ก็ดีนะ Garnet Star ก็ดีก็ยังมีคนหยิบยกมาใช้นะครับจน Buster Joker ออกมาเป็นรูปเป็นร่างก็ยังมีคนนำมาเล่นนะครับเนื่องจากว่าความเท่และเนื่องด้วยตัวเอกเซนโดไอจิของเราที่ไปเล่น Link Joker ครับเล่นตัวนี้นะครับและยังมีอีกสายหนึ่งที่เรียกได้ว่าออกมาในชุด movie นะครับอย่างดีลิสเตอร์นั่นเองก็ทำให้คนเล่นในชุดนี้ค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับทำให้ Link Joker เป็น clan หนึ่งครับที่ได้รับความนิยมเรื่อยมานะผมจน ทางช่องเราได้สร้างซีรีส์ Delete War ขึ้นมาเลยก็ว่าได้นะครับนะ ยังไงก็ลองเล่นดูครับ clan นี้นะครับ คนที่เล่นก็ดีใจนะครับ คนที่สู้ด้วยนี่โอ้โห ปวดหัวเลยเพราะถูกล็อกนั่นเองครับ delete มั่งล็อกบ้างกับสลับกันไปนะครับทำให้ลิงโจ๊กเกอร์นะครับขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ clan ยอดนิยมของเพจเราประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไปเลยนะผมเลยเป็นที่มาของคลิปนี้เลยนะครับกับลิงโจ๊กเกอร์ก็จบไปแล้วผมกับ ห้า อันดับนะครับนะ clan ที่ได้รับความนิยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับหวังว่าน้องๆคงจะชอบกันนะผม feedback ต่างๆที่พี่เอามาจัดอันดับในคลิปนี้นะครับต้องบอกว่าเป็น feedback จากที่น้องๆขอมาทั้งนั้นเลยนะครับนะพี่เอามารวบรวมนะครับแล้วก็ทำเป็นคลิป Top ห้า ในวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนและกันที่ติดตามมาอย่างยาวนานนะครับผมนะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่ก็มีคลิปเต็มอิ่มนะครับและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่รับรองครับว่ายังมีคลิปจากทางเรานะครับออกมาให้ดูอย่างทุกเดือนเหมือนเดิมแน่นอนนะผมนะอย่างเช่นเคยในวันนี้ครับถ้าชอบก็กดไลค์ติดตามกด Subscribe นะจ๊ะแล้วก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand และ TRAP Channel จะมีคลิป Top ห้า ดีๆ อย่างนี้ดูแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณอย่างเช่นเคยครับผู้สนับสนุนใจดีของเราคือร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้นห้าผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ใน Top ห้า สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ